เห็นน้ำอ้อยครับอยากกิน โอ้โหหนักนะเนี่ย
ครับผมหวานเย็นชื่นใจ
คุณลุงอยู่ที่ไหนครับ
อยู่เชิง
เชื้อเพลิงมาขายถึงนี่เลยนะ เอาสักสองขวด มีตังค์อยู่สิบบาท อันนี้อ้อยพันธุ์อะไรครับ สุพรรณห้าศูนย์ อันนี้แค่เย็นมาแล้วใช่ไหม โหนี้ได้กินน้ำอ้อยเลย อุ้ย ว่าจะกินสักหน่อย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกิน <laughs>
ครับ
อันนี้ปลูกเองคั้นเอง
ปลูกเองคัดเองครับ
ขายเองอีก
ขายเอง
โอ้โหรวยรวยครับ
ครับขอให้ขอให้สมพร
<laughs> โอ้นี่ อาร์ ซี นี่
สี่ครับ
อย่างเก่าเลย
เจ้า
ผมชอบมากเห็น อาร์ ซี ไม่ได้ต้องดูหน่อยครับ
นี่ผมซื้อไปชลบุรี
นี่นะ
ครับผมไปทำงาน
ต้องชิมก่อนนะครับตรงนี้ <laughs> ยังไม่ได้ไปซื้อยาสักที รสชาติดีครับ
จากเชื้อเพลิงครับ
นี่มาจากเชื้อเพลิงนะครับเนี่ย
มาเรื่อยๆเอาน้ำอ้อยเรา
ครับ วันนี้มากี่
อืม
มากี่ขวดครับวันนี้
ร้อยขวดครับ
ร้อยขวดร้อยขวดก็พันหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าขายหมดนะ
ขายครับหมดทุกวันนะครับ
หมดทุกวันนะโอ้ดีจัง
วิ่งสายไกลเหมือนกันครับ
โอ้นี่นะวิ่งไกลได้
ครับไปกระดาษโคกทม
อ๋อ
จะตีเข้าบ้านจูแควจะกลับคืนมาบ้านยาง
ครับ นี่ครับมาเจอน้ำอ้อยพอดีเลยครับ อร่อยมากสุพรรณห้าศูนย์อร่อยจริงครับขวดละสิบบาทเอง
สะอาด
เย็นๆนะครับ ทำเองด้วย
ส่งตามร้านค้าแพ็คแพ็คละสามห้าบาท
อ๋อ อันนี้ทำเองด้วยไหม
ทำเองด้วยครับมาแพ็ค
ทำเองปลูกเองนะ
ไม้ซื้อ
อ๋อนึกว่าปลูกพริกไทยเอง
ซื้อเขามา
เอาซื้อเข้ามาแล้วก็มา
เรามาแพ็คเองทำเอง
อ๋อ
ก็ส่งตามร้านค้าหรือตามหมู่บ้านแล้วแต่ใครซื้อ
ส่งตามร้านด้วย ไอ้ยะนี่ครับไอเดียรายได้ครับวันนี้ครับ
มันจะได้เสริมกันเนี่ย
<laughs> อันนี้คือเสริมมากับอ้อยนะครับ
เสริมมากับอ้อย
ครับโอ้ดีครับดีครับ
เห็นร้านเราก็ถามเห็นตามหมู่บ้านเขาก็ถามเขาคนไหนบางทีเขาซื้อเป็นแผง
ครับ
ก็มีพริกไทยด้วย
แล้วมีอะไรอีก
ครับมีสองอย่างนะครับมีน้ำอ้อยกับพริกไทย
มีอ้อยกับพริกไทยสองอย่างอ่า
บางครั้งก็มีช็อกมีอะไรบ้างมันหมด
ถ้ามีช็อกช็อกอะไร
ช็อกค่ามดค่าอะไรมันหมด
อ๋อ
เลยพกมาแค่นี้ครับ
ไอ้ยะนี่ต้องออกรถใหญ่แล้วมั้งเนี่ย
ไม่ครับรถใหญ่มันไม่คุ้มครับ คือมันเข้าตามซอยไม่ได้
<laughs> อ๋อครับ
รถมอเตอร์ไซค์เราเข้าตามซอยตามอะไรถามเขาได้ครับ
อ่ะนี่ครับถ้าเพื่อนๆเห็นน้ำอ้อยคัน อาร์ ซี แบบนี้คลาสสิกนะครับก็อุดหนุนกันนะครับนี่ครับอร่อยมากนะครับ
ครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
มันโจครับ
บรรจง
ครับ
บ้านบ้านเชื้อเพลิง
บ้านสุเพลิง
เอาบ้านเชื้อเพลิงนะครับ
ครับสุเพลิง
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
โชคดีครับ
ครับผม จอดก็ไปถ่ายอยู่
นี่ครับไอเดียรายได้แบบบ้านๆเรานะครับนี่นะครับวันละพันกว่าบาทนี่นี่ ไม่ธรรมดานะครับ อ้อยสุพรรณห้าสิบ